สายป้อน1เฟส2สาย มีขนาดเมนเบรกเกอร์ 70 แอมป์ จงหา ขนาดสายไฟและกระแสสายไฟ ของ THW-F เทียบกัน 2 กรณีคือ 1 เดินสายแบบร้อยท่อเกาะผนัง 2 เดินสายแบบกลุ่มที่ 4 ไปที่โปรแกรม เลือกระบบไฟฟ้าเป็น 1 เฟส คลิกกลุ่มติดตั้ง เลือกกลุ่มที่ 2 คลิกที่โหลด เลือกเบรกเกอร์เป็น 70 แอมป์ จากนั้นคลิกเลือกสาย เลือก IEC 02 เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมาเป็น 25 square มิล ทนกระแสได้ 88 แอมป์ ต่อไปติดตั้งแบบกลุ่มที่ 4 ก็ให้เราไปคลิกเลือกกลุ่มติดตั้งใหม่ เลือกกลุ่มที่ 4 คลิกที่รูปถ้วย เลือกแบบอิสระ จากนั้นไปเลือกสาย เลือก IEC 02 เสร็จแล้วคลิกโอเค ก็จะได้ขนาดสายออกมาเป็น 16 square มิล ทนกระแสได้ 73 แอมป์ จบข่าว